มันน่าจะบอมคู่นะพี่มีตัวบอมคู่นะผมว่า
อืมน่าจะน็อกแหละโดนพี่ยิงขนาดนั้น
บอกได้นะถ้ามีคน ดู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 ไอ้นี่พี่เขาทักมา
ตัวนี้ใช่ป่ะ มันนั่งน็อกอยู่วะเอ้ยมีตัว AW ตัว AW
ตามหน่อยพี่ พี่โค้บให้หน่อยโค้บให้หน่อยโค้บหน้าต่างให้หน่อยโค้บหน้าต่างให้หน่อย
ตรงป้อมตรงป้อม สติลหนึ่งสติลหนึ่ง
แล้วตรงนี้อ่ะตรงนี้หมดยัง ตรงนี้หมดยัง
เหลือสติลกับวันไอ อยู่ตรงนั้นอ่ะสติลกำลังไปทางเนี้ย อ่ะตัว
เจลกำลังวิ่งมาใช่ไหมพี่
ใช่สติลกำลังไปทางพี่เบอร์สองเบอร์หนึ่งอ่ะ ตัวสไนกำลังเล็งกำลังยิงผมอยู่ อุ้ยเฉียดยิงโดนด้วยนะ อื้อหือ ต้องอยู่ข้างล่างตรงพื้น
ไม่เห็นนะพี่ มีกองหกว่ะ ตรงนี้ใครยิงตายพี่
อยู่ เอ้ย ตรงพื้นมีหนึ่งตัวตรงพื้นมีหนึ่งตัว
ตรงไหนพี่มาร์กหน่อย
น็อกน็อกน็อกมันไอน็อก
มันใช่ไหม อยู่หน้าผมมีอยู่หน้าผมมี
มันน็อกอ่ะมันน็อกพี่
รักใครวะเนี่ย เรือวันไอเรือวันไอ เรือวันไอพี่เรือวันไอ
ผมได้
วันไออยู่ไหนอ่ะ
มันไอผมเห็นยิงตรงแถวเนี้ยเนี่ย แถวเนี้ยมันคานตายพี่มันไหลตาย ไม่รู้ว่าอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เห็นตัวมันเลย
ยัง ฮะ
ยังน็อกพี่ยังน็อกยังมันน็อกพี่มันน็อก
เมียมึง
มันน็อกสองมันน็อกพี่มันน็อกมันน็อก มันไหลตายตรงไหนวะ ผมจำได้แค่อย่างเดียวคือผมโดน AW อะผมไม่รู้มันใช้ปืนหลักอะไรบ้าง รู้เลยพี่รู้เลยผมหาผมไม่มีหลักฐานพอ
บุ้ย กระสุนใครวะเนี่ยสีม่วงอ่ะ
แถวแถวโรดเดอะเบส นี่มันอยู่ตรงโรถเนี่ย
ใครจะมาประกบ เออ
เอ๊ะ ATV อีกแล้วเหรอ
แกมาอยู่นี่แกก็ไม่สบายมั้งตอนนั้นแกไม่สบาย แกก็ยังไม่ค่อย ยังไม่ถึงขั้นเป็น นั่นแกก็จะเป็น
ตรงรั้วมีไหมตรงรั้ว หมดยัง อืมฮอมาพอดีเลยฮอ
เออ อาบ อาบ อาบอาบ
หมดแล้วพี่
คุณพี่รอฮอเหรอ เดี๋ยวผมไปดูบอลข้างบนก่อน คุณพี่กลับก่อนเลย